สวัสดีค่ะกิ๊ก Product genius ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกิ๊กพามาชมรถที่กิ๊กกำลังจะส่งมอบในเช้านี้นั่นเองนะคะ ลูกค้าเนี่ยเดินทางมาจากขอนแก่นเลยนะคะ เพื่อมารับรถที่นิสสันเมกาวงสว่างนั่นเองค่ะสำหรับรถที่กิ๊กจะพาชมในวันนี้คือนิสสันคิกนะคะ รุ่น VL ค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ ความต่างกันระหว่าง 2 รุ่นนี้ก็คือในเรื่องสีรถ คือจะเป็นสีขาวหลังคาดำและจะเป็นสีเทาหลังคาดำนั่นเองค่ะ ส่วนโปรโมชั่นพิเศษที่วันนี้กิ๊กจัดเต็มให้กับลูกค้าของกิ๊กนะคะ ก็คือจะเป็นชุดเซ็ตนะคะ Popular ก็จะได้แก่ คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็มีคิ้วบันไดสแตนเลสแล้วก็จะเป็นแผ่นใต้ท้องรถนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนั่นเอง แล้วก็มีถาดท้ายด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษด้วยคือในเรื่องของฟิล์มเนี่ยกิ๊กก็ใส่ใจนะคะ ในการติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยเป็นแบบเซรามิกรอบคันเลยนะคะ จะได้ในเรื่องของการรับประกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการรับประกันของนิสสันคลิกเพราะเรารับประกันรถเนี่ยให้ถึง 5 ปี 150,000 กิโลนะคะ ในการตรวจเช็ครถเนี่ยก่อนส่งมอบกิ๊กก็ทำให้ลูกค้าได้อย่างละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คลมยางรถนะคะ หรือจะเป็นชุด stylish package เนี่ยด้านข้างเนี่ยตกแต่งแน่นไหมหรืออะไรยังไงกิ๊กก็เข้าไปตรวจสอบรถ ภายนอกภายในมีความสะอาดหรือเปล่าในเรื่องของสีรถนะคะ เป็นยังไงบ้าง กิ๊กก็ขัดเคลือบสีรอบคันให้กับลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าที่ไม่ว่าจะอยู่ จังหวัดไหนก็ตามนะคะ กิ๊กสามารถส่งรถให้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็มีแคมเปญพิเศษค่ะ วันนี้นะคะ ดาวน์ต่ำ 59,000 บาท และดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 1.40% นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น detail เรื่องของการผ่อน หรือว่าจะมีของแถมอย่างอื่นนะคะ ลูกค้าสามารถทักสอบถามกิ๊กได้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างกิ๊กแถมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รายละเอียดเป็นยังไง อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ช่วยกันติดตามกิ๊กด้วยนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามกิ๊กได้เลยนะคะ ในเรื่องของรายละเอียดโปรโมชั่นกิ๊กจัดเต็มให้แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กก็มาส่งมอบรถนะคะ ให้กับคุณมุกกับคุณตั้มนะคะ วันนี้กิ๊กอยากจะขออนุญาตนะคะ คุณมุกกับคุณตั้มเนี่ยสัมภาษณ์นิดนึงว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถนะคะกับกิ๊กนะคะ แล้วก็การบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างเดินทางมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อันนี้เดินทางมาจากขอนแก่นเลยค่ะ จริงๆดูไว้หลายเซลล์มากเลย แต่ว่าเราดูเรื่องการบริการ ทั้งก่อนการขายแล้วก็หลังการขายด้วยค่ะ จริงๆทุกศูนย์น่าจะมีรถแหละ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราพิจารณาก็คือตัว เซลล์เองด้วยค่ะ ก็เลยเลือกคุณกิ๊กแล้วก็ เดินทางจากขอนแก่นมาถึงกรุงเทพเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์คุณตั้มนิดนึงค่ะ เพราะว่ามาคู่กันวันนี้รับรถพร้อมกันเลย2คันนะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
โอเคครับก็ ยินดีนะที่ได้มาออกกับศูนย์เมกาเพราะว่าเป็นศูนย์ที่ขึ้นชื่อระดับของประเทศเนาะ ก็หวังว่า รถคันต่อไปอาจจะเป็นนิสสันอีกเนาะ <laughs> ขอบคุณเซลล์กิ๊กที่ดูแลคือ ตั้งแต่จองจนออกรถนะครับ หวังว่าจะดูแลหลังการขาย กันไปเรื่อยๆเนาะครับผม ครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เรารับรถส่งมอบกันไปเนี่ยก็บริการดูแลอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบรถของคุณมุกกับคุณตั้มเนี่ยกิ๊กเช็คเรื่องของลมยางก่อนส่งมอบ แล้วก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์การติดตั้งเนี่ยทุกอย่างเนี่ยพร้อมมากๆในวันนี้นะคะ แล้วก็หลังการส่งมอบเนี่ยมีอะไรก็สามารถติดต่อหากิ๊กได้เลยนะคะ แล้วก็ศูนย์บริการของเราเนี่ยก็มีครบวงจรเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถนิสสันคลิกนะคะ หรือว่าจะเป็นรถรุ่นอื่น ๆ ของนิสสันนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาที่กิ๊กได้เลย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกิ๊กด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะมันจะมีสีดำๆตรงนี้ค่ะคุณพ่อกดเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะเห็นเปิดได้เลย ใช่ค่ะ ค่ะ กดล็อกได้เลย